กราบสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Burit Euro แซด เอ แซด เอ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับผม วันนี้เราจะมาตบ คนในหนึ่งหนึ่งกันนะครับผม ดูว่าวันนี้เราจะชนะหรือไม่ อ่าอันนี้ไม่เกรียนเว้ยไม่เกรียน จาก step ที่เคยร่ำเรียนมาหนึ่งหนึ่ง เขาบอกฟาเรนโหด แต่ว่าผมไม่น่านะ ผมไม่น่าเล่นฟาเรนโหดเท่าไหร่ แต่ถามว่าเล่นได้ไหมก็พอเล่นได้นะครับ ฟาเรนติโน อืม เล่นอะไรดี อ่า ฟินิกซ์ด้วยกัน
Like a fox.
ถ้าปกคลิปหรือชื่อคลิปมันแปลกๆไปก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ผมไม่แข่งภาษาไทยเท่าไหร่ แต่ผมเป็นคนไทยนะครับ จะติดเหลืองไหมเนี่ย โอ้ เดี๋ยว warp ไปดูตอนเข้าเกมเลย อ้าว เข้าเกมแล้วนี่วะ เจอมาก้านะครับผม มาก้าสาย sprint วิ่งเร็ว ผมผมเอาหัวร้อนมานะครับ ผมเป็น skin ช่วงคริสต์มาสนะครับ ซื้อมาในราคา สองร้อย บาทเท่านั้นกล่องสุ่ม พร้อมกับ ตอนแรกผมจะเอาโอมา แต่มันได้ฟีนิกซ์มา ผมพูดมากไปปะเนี่ย มาไปดูเลย อย่างแรก ต้องต้องออกกันเวทก่อนที่รู้ เอาค้างค้างค้างอะไรวะ อืม มาก้า มึงจะเอาหรือจะเอา กูแพ้แน่เนี่ยตัวตรงเนี่ยกูแพ้แน่เอา เอากูแพ้แน่เนี่ยเอา เอามึงเอาเอา เอาเปิดหัวร้อนนะ ตี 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 เปิดบัตรไป กดฮิว จังหวะนี้ฮิวไป เรียบร้อย เก็บเลือดจังหวะนี้ไป ได้รองเท้าตีไว้แล้ว ที่จริงผมควรที่จะออกกันเวทนะครับ รองเท้าอะ แต่ไม่เป็นไร กันไม่กันก็แรงเท่ากัน เดี๋ยวมึงได้เจอ
For speed.
ขออภัยสำหรับเครื่องแหลกๆหน่วงๆนะครับ ใครอยากจะ donate ก็เข้ามา donate ได้นะครับ แต่จะแปะลิงก์ donate wallet ไว้ใต้คลิปนะครับผม จะเอา เอ้ย กูขอโทษ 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 อ๋อ
You have been defeated.
จุดจุดจุดแป๊บนึงครับ มาครับ เกิดแล้ว
Hoa
เกิดไวปันวอกนะครับผม จังหวะนี้ มา เอาจริงละ หลังจากที่พูด พูดพร่ำทำเพลงมานาน เออ มึงนี่ขยันนะ ขยันปาพิษใส่กูจัง แล้วมึงจะเอาฮะ มาก้า แล้วมึงจะเอา โอ้โห สู้ไม่ไหวนะเนี่ยครับ โห ไม่ไหวเลยอะ
Been defeated.
ต้องรอได้ชิ้นแรกปุ๊บผมจะออกกันเวททันทีนะครับ จะมาตบเขาหรือจะโดนเขาตบกันเนี่ยครับ จังหวะนี้ ยังเสียวๆจะแพ้อยู่เลยนะครับ มันเอาความมั่นใจมาจากไหนมากาก้า ได้ข่าวมาก้าแรง F ไม่ใช่เหรอ
Explosive!
อืมทำไปเล่นไป ทำไปเล่นไป เออมันก็แรงพอตัวนะ
Enemy ultimate!
อืมเผลอๆสามหนึ่งแล้วเนี่ย
Your tower has been destroyed.
ผมจะไม่แพ้ได้กาดผมสัญญา ถ้าผมเล่นอ่อนหรือกากประการใดคอมเมนต์ได้โอเน็ตแดงแล้วจังหวะนี้ โอ้ คอมเมนต์ถามหรือพูดคุยกันได้นะครับผมหรือว่ามีตรงไหนผมผิดพลาดอะไรหรือยังไงประการใดหรือเยี่ยงไรเกรงไกรขาคูอุ้ยขอโทษครับ จังหวะนี้ต้องการป้อมอย่างเดียวละออกไปสู้ไม่ไหว มึงห้าวเกินไปแล้วมาก้า ออกทอยมาก่อนนะครับ ทอยเลย ทอยนี่ใช่การ์ตูนมั้วะอะไรวะนั่นทอยสตอรี่ ทอยนี่ใช่นักร้องปะ นั่นมาเดอะทอยผามพาม คนเฮียมุกเองตบเอง อืมมึงจะเอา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  อืมอืม อืมกูตายกูตายกูตายกูไม่ฮิวกูไม่ตาย สู้ไม่ได้ โอ้โห นึกว่ามาก้าออกสายกายภาพ <laughs> แรงชีพหาย ขอตอดหน่อยสิเพื่อนรัก My best friend เอื้อ ไม่เข้าเลย อืม กูเจ็บกว่าเยอะกูเจ็บกว่าเยอะ ดักดักไว้ก่อนครับ อืม เอา เอาในป้อมมึงก็ยังจะฆ่ากูเอา เอาเอาเอากูรู้กูรู้ไอ้ควาย เอาเข้าไปอ่ะ อืมไม่ได้แดกกูหรอก ตอนแรกจะกดฟาเรนไปแล้วแต่แบบ
For speed.
กลัวสู้ไม่ไหวอะกลัวมันเลือกแบบตัวตัวที่มันแบบเก่งกว่าฟาเรนมาหรือว่าพอสูสีกันได้อะ ก็เลยแบบเอ้ยไม่เอามาดีกว่า มากูมีเดอะทอยแล้ว มามึงตีกูไม่เข้าแล้วมา เอาไงเอาไงเอาไงบอกมา มึงจะเอาไงจะเอาไงเอาไงสัตว์มึงเอาไง กูมีเดอะทอยกูไม่กลัวมึงหรอก กูรู้ทันไอเวนมาก้า จะดันทันไหมเนาะ ได้ครึ่งหลอดมั้งเนี่ย เอ้าได้เฉย
Has destroyed a tower.
มาเราดักซุ่มนะดักดักซุ่มแปะนะ ซุ่มแปะจังหวะนี้ไปแล้ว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 จังหวะอีกรอบนึงยังไงมาก้ามึงยังไงอย่าห้าวให้มากขอร้อง มึงห้าวก็จะจบงี้ไง โทษทีกับเพื่อนพอดีกูรีบว่ะ ยังไงมาก้ายังไงยังไงยังไงเอาอะไรไข่กันไกลข้าวไหมหรืออะไร จัดไปห้าห้าห้าไม่เลว
Lovely treat.
อือหือ โอ้โทษทีมาก้า โอ้มาก้า โอ้มาก้าเพื่อนรักโอ้ไม่แตกเลยไอ้ควายโอ้สังควาย โอ้ก็ชิวๆอะครับ จังหวะนี้ก็ชิวๆอะครับ จบจบสกอร์ที่เท่าไหร่นะครับน้องๆ จบสกอร์ที่ ชิวๆครับ เขาไม่อยากจะขิงมากครับ ขออภัยสำหรับคำหยาบด้วยนะครับโปรดกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมสกอร์จบอยู่ที่สี่ต่อสามนะครับ เออผมพูดผิดพลาดประการใดหรืออะไรทั้งสิ้นมาณที่นี้ผมขออภัยมาณด้วยนะครับ วันนี้ผมขอจบรายการไปเพียงเท่านี้นะครับไม่มีอะไรมากเหงาๆมาตบคนเล่น ไปครับสวัสดีครับเจอกัน